ทักทายสวัสดีพี่น้อง
จ้า
สาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า
จ้า
เป็นไดแม่ติ้นสบายดีบ่จ้า
เอ อ สบายดี
FC โรงพยาบาลเนาะแม่เนาะ
จ้า
ซุมเฮานี่
เอฟซีโรงพยาบาล
โอ้ยเป็นไดเจ้ามื้อนี้เจ้าสิได้ยินข่าวว่าเจ้าสินอนโรงพยาบาลบ่แม่
จ้า
โอ้ยแต่โตนเนาะ
ตัดนิ้วนิ้วเปียนิ้ว
แน่
เบาหวาน
พ่ออั่นบ่คุณพ่ออั่นบ่
ก็
เอา
มาเถอะขอโทษ
สู้ๆ เอาเออ
ตัดแล้วนี่ตัดออกแล้วนี่มันมาเป็นนิ้ว
เออเออ โอ้เราตัดแล้วเทื่อนึง
มันมาเป็นแล้ว
โอ
นิ้วซี่ล่ะนิ้วก้อย
้ มันลาม
ล่ามมันเปื่อย
เนื้อมันหวานมันเปื่อยเนาะ
มันบ่ดี
บัดนี้นอนจักคืนแต่ละเทื่อน่ะแม่
เจ็บอยู่ ขึ้นเดียวบ่ไข้ปานใด
บ่ หมอเขาเก่งเนาะตัดคราวเดียวแล้วก็แล้วเลยเนาะ
ก็มือนี้ก็สวยนะก็คือสวย
อืม ฟอกไตแล้วเขาก็สั่งไปพุ่นบ่
เราไปแล้วก็ไปพุ่นโลด
ตึกปริษัทติ
บ่แล้วอันเอา
อ๋อตึกผู้ป่วยนอก
ห้องผู้เพิ่นอันเบิ่งเฮาเบิ่งตีนเบิ่งตรวจตีนนะ
อืมอืมอืมนั่นละตึกผู้ป่วยนอกไปหาหมอซะก่อน
บ่ ห้องเบอร์11แหม
เออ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 
หมอเบิ่งโพงม่วงนะ
อืม
เขาเจ้าก็สิเบิ่งตีนมื้อนี้
อืม
ผ่าตัดนะก็ได้ ยูเข้าไปห้องฉุกเฉิน
อืม
แล้วก็ยูไปกิจกรรมอันนี้ก็อยู่อายุรกรรม
อืม
อันตัดนิ้ว
อัน ตอนนั้นน่ะแม่ฉันก็ไปตัดหัวไปผ่าหัวนอนี่สองเทื่อพุ่นแต่พ.ศ.
มันเจ้าก็เว้า
62
แม่ก็สิบ่ว่าห้องอสมสมมันโดดบ่โดน
พ.ศ. 62กับ64นี่เราเป็นหัวนอคือหน่วยไข่นี่
มันก็
จะเป็นเด็กน้อยพุ่น บัดนี้ไปตัดเบิ่งก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจว่าเป็นมะเร็งบัดนี้มันออกบ่เกลี้ยงมารอบสองอีกพ.ศ. 64ตอนนั้น62มาอีก64
อืม
มัน สงสัยสิกล้ามเนื้อเรามันทำงานดีเนาะมันปงอีกนะเนาะ
อืม อืม
เฒ่าแล้วยังอันนี้อยู่ โอ้ยสู้เด้อแม่เด้อ
สู้ตัว
โอ้
สิเฮ็ดจั่งใด
อืมสามคืนพุ่นน่ะเออสองคืนบ่ฉันมาเฝ้ายายอยู่นี่ตึกกระดูก
มื้อนั้นได้นอนสามคนไข้ติดเชื้อ
เออ
ติดโควิดนี่ล่ะ
เอาสู้ต่อไปแม่เอ้ย
ปาไปแล้วโรงพยาบาล
อืม
จนว่ากว่าสิวิจัยเบิดพุ่นล่ะ
อืม
ถ้าไผสิไปก่อนเฒ่า เข้าบ่ได้
อืมแม่นอยู่แม่ อันเป็นจั่งใดก็เจ้าหน่อมีหน่อไม้เจ้าหน่อไม้หน่อมีเจ้าหลายบ่ทางบ้านเจ้า
เออกันแม่มีสวน
หน่อไม้ไร่คือหน่อไม้หยังแม่
อ้อไม้สังไพ
โอ้เจ้ามีสวนเอง
มี
โอ้
พ่อปลูกไว้พร้อม
หลายก่อบ่
พอได้กินอยู่หน่อไม้ก็ได้ทีละต้นบักใหญ่พุ่นล่ะ
อืม อืม เจ้าก็ เอามายำเฮ็ดอันหมกหน่อไม้สดล่ะติ มายำ
บ่กะเพราอยู่
โอ้เผาซะก่อน
เอาจังเกียม
เออเผาจังเกรียมจังนั่น
จัง ใส่น้ำยานาง
อืมอืม
ข้นๆ เราก็ ซอยหมูใส่เราก็ปรุงเราก็ตะไคร้
อืม อืม
หัวหอมตำใส่บัดนี้
อืม
ผักอีตู่อันนี้
หวัดดีอ้าย
ครับโอ้ได้หมกอย่างนะครับ
อะ ว้ายหมกหน่อไม้จ้าหมกละ10ลูกสาวบ่มาบ่มื้อนี้
หมกหน่อไม้
โอ้ไปยังไงแล้วไปไปเรียนนั่นเอง
บ่ โอ้เจ้าก็เฮ็ดปรุงเองเจ้าก็หาขายเนาะนำบ้านนำบ่แม่
บ่ได้หาบ้านแม่น
บ่
เจ้าใส่บาตรใส่
อืมดีเนาะเจ้าก็ได้มาเฮ็ด
ผู้ใดสั่งแม่ก็จั่งเอาไปเบิ่ง
อืม
บ่ได้เฮ็ดซุมื้อดอก
อืม
โดนเติบก็จั่งเฮ็ด
แม่นอยู่
ซุป
เดี๋ยวก่อนเจ้าก็บ่เอามาบ่ได้ออกมา
บ่แหละ
เออ มันจักหน่อยก็หมดนี่เจ้าหมกมาใหม่ๆแซ่บๆเนาะ
โอ้
มันแซ่บอยู่เดะ
แม่ก็ว่าพอกินอยู่แล้วกินอยู่เมื่อ
เออ
ว่าไปยังไง
คืน
บ่ พอกินอยู่แม่นบ่แม่
เอาพอกินพอดีรสของ
ฮะ
โตละ
บ่
อืม เอา
รสของฉันติมันมีจักหมก
บ่แม่นแบบว่านัวเลิศนัวหยังนั่นนะเฮ็ดพอดีพอดี
อืมอืม มันมีจักหมกก่อน
มี เดียวยังเจ็ด
บ่
ลูกก็สอง
อืมเอาละเดี๋ยวจักหน่อยมันก็หมดหมู่เขามานี่เขาก็มาซื้อผู้ละหมกละใด เขาเอาไปกินอันนี้ก็ซื้อไว้ให้ยายเมื่อเพิ่นเราก็จ้ำนี่ล่ะกินหมกเจ้า
เอาหมอ หมอก็สิให้เพิ่นอยู่หมอเตยหมอ
อืม
ตาล
อืมอืม ฝากหมอไปกินเนาะ แม่นบ่แม่หมอเตยหมอตาลแม่นบ่
ให้เพิ่น ให้เพิ่นซื้อนั่นล่ะเพิ่นซื้อนำล่ะ
ฮะ เพิ่นก็ซื้อ
ให้เพิ่นซื้อนำนั่นล่ะอันละ10นั่นล่ะ
อืม
กิน อืม
กินแซ่บๆบ่
เป็นหยังล่ะมาหมกใส่หมูก็ได้ใส่ หมกใส่ยานางก็ได้
อืม
หมอเตยว่าล่ะ
เออ คนผู้ไทยเฮามักกินเด้เจ้าใส่แต่ผักอีตู่บ่
เอออีตู่เอิ้น
คือเจ้าบ่ใส่ผัก <coughs> ใส่แงะใส่แงงนะ
บ่มีไปซื้อ
<coughs> มันบ่คือจั่งทาง ผู้ไทยเนาะ
อันใส่ก็ได้อยู่
อืม
มันแม่ว่ามีใส่ก็แซ่บอยู่
เจ้าต้องเอาเม็ดมันมาหว่านไว้แม่
เนาะใส่หางไว้
อืมไปห้างไว้หั่น อันซื้อให้แม่ชีอยู่ยายแล้วก็บ่ปลูกเด้ เลา ปลูกแต่อั่นผักอันกะแยง
เออ
ผักสะแงะเลาบ่ปลูก
แต่เนี้ยแม่ใส่แต่ออมหอยเด้
นั่นละ
กับออมกบนั่น
อืม
แนวมัน
แกงหน่อไม้ฉันก็ใส่อยู่
บ่ได้ใส่ แม่บ่ค่อยใส่มันบ่สุก
มันบ่คืออยู่นาเนาะแม่เนาะ
อืม
สมัยแต่กี้เกี่ยวข้าวไปเก็บเอาอยู่ดอนหอมหอมอืมมันตายมันวายหมดแล้วเนาะ
อืม
อันซื้ออันเม็ดมันมาให้แม่ชีอยู่ตอนไปพายายไปฟอกไตอยู่ค่ายจิตจ้ะเขาเอามาให้ถุงบักใหญ่หนึ่งเม็ดมันหั่นใหญ่พ้นไปปลูก ผักสะแงะทางผู้ไทย มันหอม
ผู้มีผู้บ้านขายของให้แม่หอมบ่อยู่
โอ้ยแต่อีดูเนาะ
น้อง
เราก็ได้อันแม่เราก็เนาะ
อืม
เราก็
ให้เพิ่นเฒ่าแล้ว
ไปดีมีสุขแล้วล่ะ คนเฮาสิเอาหยังมากมายเนาะแม่เนาะ ฉันได้ซิมเบิ่งหมกเจ้าอยู่
จิ้มแม่
เออ
จิ้มเบิ่ง จิ้มโลดสินะ
เจ้าเป่ามาเคยซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งจักหน่อยนึงนะ ใส่เจ้านี่ล่ะมันออกหน้ากล้องบ่ได้เด้นี่ <laughs> ออกจากหน้ากล้องบ่ได้เด้นี่
หมกก็บ่งามเหมือนกัน
ใส่ผู้เฒ่าเด้พี่น้อง ผู้เฒ่าย่างเก่ง <laughs> จักไผเฒ่าเราหัวงอกคือท่อกันกับแม่แล้วปีนี้เจ้าอายุหลายปานใดล่ะแม่
69
อุ้ยบ่เฒ่าดอก เจ้าคนหมังมั่งอยู่สินเจ้านี่มันสินหยังแม่
เฒ่า จะมีธรรมดา
บ่ อันเจ้าซื้อตรงจักบาท
ชิม แม่ยายเอาให้
เจ้าเอามาขายต่อซ้ำซะมะไปหาซื้อกางเกงใส่ไป
ว่า เนาะ
ลูกสิเอาไปมูนไปมั่งนี่มะ เด้อ
มันสิขายจังไดมีเท่านี้ แต่ว่าสินุ่งไปวัดไปว่า
เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่หมกหน่อไม้เจ้าก็ได้หั่นเดี๋ยวหมกละ10พี่น้องมาเบิ่งดูนี่ เบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งออนไลน์เฮานี่
อืม นี่แล้ว
โอ้ยหมกบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ
<laughs>
ฉันจะเอาไปให้หมอเจ้าใส่ถุงให้แหน่เด้อ
นั่นเห็นบ่
นี่ย่อยน้ำมูนี่น้ำมุ้ยยายนี่น้ำทิชชู่มีอยู่
โอ้ยจัง เอาเงินเด้อ
เอาใส่ถุงนะมาจะเอาไปฝากหมอน่ะ
อืม
ถือเลขถือเบอร์อยู่ป่ะไอ้เบ้าฮอดติ
โอ้ยบ่สิ
<laughs>
เอาจักหมกโลด
เอาหมดนะแม่
อืมสาธุ เอาถุงกัน
อัน เจ้าก็ให้ฉันเป็นมุนเป็นมั่งซะ จินทัน
แม่สิได้นุ่งไปวัดซะบ่
<laughs> พี่ตรงเดียวจะมาได้
เอออันนี้ก็ไม่ไล่เดียวนี่
อุ้ย
มีตรงเดียวก็แม่น
อันนี้ก็
แม่
อันนี้ก็อันนี้นี่นี่
เอ้าเว้าก็เว้าจ้ะ
ฮะ เว้าก็เว้าซะ
สิ้นพื้นนี่แม่ใหญ่เพิ่นตาย้
โอ เพิ่นให้เป็นมุนเป็นมั่งเจ้า
แม่ใหญ่เกดซื้อเพิ่นซื้อเกดเพิ่นตาย ผัวเพิ่นละหาเอาให้ ข่อยว่าข่อยไปวัดไปว่าดู ไปดอกเลี้ยงเล่า
สาธุติแม่
อืม เพิ่นให้
อะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมีแต่สิ่งงามๆเด้อพี่น้อง มันย่อยใส่โต๊ะเขานั่นเบิ่งแน่หั่นน่ะ
บ่มีแผ่นห้องอยู่ ถุงกับถุงน้อย
อันนั้นเอาใส่อย่างละสามหมกก็ได้ดอก มันใส่ซ้อนหลายมันบ่เป็นตากินเด้ มันสิอันนั้น
มันเต็งกัน
เออมันติ่งกันเอาใส่ละสามนั่นแม่ ใส่ละสามละสองมีจังหมกละหั่นน่ะ
มีเจ็ด
บ่เออเดี๋ยวฉันเสือนี่ดอก
เจ็ดโมง ก็ได้ค่าหมูขึ้น
เออ
ค่าหมู50 บาท
อืม
ไปกิน
โอ้ยหน่อไม้บ่อึดปานนั้นใส่หลายๆโลดเถาะ
ยังว่าเนี่ย
เออจะต่างมาปั่นหมู่กินเนาะแม่บ่มีแล้วนี่มีอยู่สองก่ออยู่หน้าหั่นพี่น้องก็เห็นอยู่มันหังอันนั้นมันเฮ็ดแต่งแหลงอยู่มันบ่มีผู้เพียรมันคือเจ้าเด้
น้อยสิเพี้ยนน่ะจังได ก็เกิดไปธรรมชาติ
เอาธรรมชาติอยู่มันก็ต้อง มีน้ำไปเฮ็ดใส่ก่อใส่เอยมันเนาะอันนี้โดด
โอ้ย
แห้งติงดิงอยู่
อันนี้ยังหดอันหดแห้งสิได้เลย
อืม
หดเอง
มันอยู่คูสะของฉันนั่น
ปล่อยให้ปลาเลยนี่ ดอกเสียมาเหลือมามีผู้จักแต่นี่บ่เกิด
แม่เบิ่งมันย่อยเอานี่เอานี่เก็บนะ นี่เขาสิเหยียบเขาสิด่านะ
แม่นดี
นี่ทั้งนี้นะแม่นี่
เออ
เดี๋ยวฉันเขียนนี่จากพูนพูนพูนนะนี่นะนี่เอา
เอ๊ะ
เดือดเสือเสือ มันย่อย
เป็นจังไดล่ะ
ฮะ
ลูกกินเป็นจังได
ก็แซ่บอยู่แม่
เราก็ดีอยู่มัน
เออ
เลิก
กับคือเฮาว่าล่ะอย่าปรุงแซ่บหลายให้ธรรมดาคันผู้เขาว่าบ่แซ่บบ่ยากดอก
เบิ่งบ่รู้กิน หมกหน่อไม้แม่หมู
หมูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นคุณพ่อ
แกงเอาไปฝากหมอ บ่ได้มัน มือใหม่บ่ล่ะอยู่ดีแห้ง หมอมาสะอาดเลย
ย่างซุมเฮานี่ย่างดูนะแม่เนาะ
อืม
ระวังหั่นล่ะจะไปกินให้ดอกคันเจ้านี่
บ่
มันไปจากหน้ากล้องบ่ได้ปานใดเด้ <laughs> เอ้าผู้หนึงก็นอนแล้วไปกรีดยางเด้อ พักผ่อนซะ โอ้ย
โอ้ยมีอย่าง
เออนั่นล่ะจังมา
จ่ายก็สวยตัว เราถึงกินก็ได้
คันได้ย่างออกไปก็จะไปทิ่มให้เขาอยู่ดอกมันบ่ทันไปไสอยู่เออ
ได้เบิดเลย
จังอันนี้เด้อ
เออเออ
นั่งคุยกันซะก่อนโอ้ยผมก็ตีห้าพี่น้องเลยมุมเก่าเช่นเดิมพี่น้องมานั่งท่าคุณยายอยู่ศูนย์ฟอกไต จักสิเฮ็ดจังใดล่ะเนาะถอดรองเท้านี่เด้อพ่อจ๋าจะใส่เข้าไปเด้อหมอสิให้ อันตี 5ต้องได้พร้อมเพรียงนี่เนาะแม่เนาะ
อืม
มี30หรือ40เตียงเอาเด้อฮึ
จักบ่ได้นับนะ
40ล่ะเพิ่นสิเปิดใหม่ไวๆนี่เนาะแม่นี่
เออ
อาคารเฮานี่ใกล้ๆนี่ งบประมาณเพิ่น180ล้านพี่น้อง ของพระอาจารย์ทองป่าน เพิ่งสมทบกันแน่มื้อนั้นก็พากันไป แผ่เงิน มาทางโรงพยาบาลนี่ล่ะชุมชนฉันน่ะแม่
อืม เออ
ได้ 50,000 บาทจ้าธุอนุโมทนาสนอกแล้วมาโมนเพิ่นนี่
โอ้
เฮือนละ500เฮือนละ800เฮือนละพันว่าแต่อันสิเอามาโมโรงพยาบาลนี่เขาเจ้านั่นโลดเด้
อืม
<coughs> ผู้ใดก็ย่อใส่หัวโลด ครัวเฮือนละ ช่วยเหลือศูนย์ฟอกไตพี่น้องเอ้ยมันคนไข้หลายคุณหมอเพิ่นก็ <coughs> ค่าใช้จ่ายก็สูงเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ล่ะการเจ็บการป่วยพี่น้องไผก็บ่อยากเป็น เป็นจั่งใดก็ได้มาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอากัน <coughs> หันนอนใหญ่กันหลายกว่านี้อยู่ มันบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเอ้ยเกรงใจเพิ่น กันหานอนอยู่นำหาดีนอน มันเมื่อยมันมาแต่เช้าพี่น้องเที่ยงคืนตีหนึ่ง ออกเดินทางมาแต่ละคนนี่ก็ มีสาวสว่างอยู่ไกลกว่าหมู่
ย่างกองบ่มาบ่หึ
แล้วเมื่อยแล้วไปกรีดยางมา
บ่
เขาเจ้าก็ไปนอนลี่นอนอยู่รถพุ่นแม่
อืม
ผัวเราย่างมาหั่น
เออ แม่นอยู่ดอก
เมื่อยเด่นมาแต่เช้ามื้อเช้าจะตื่นตีใด
ตีหนึ่ง
พุดะ ตื่นตีหนึ่ง
ลุกมานึ่งข้าวนึ่งน้ำ
นอนเดี๋ยวบัดนี้นอนจักทุ่ม
โอ้ย นอนอยู่ ทุ่มสองทุ่ม เมียขึ้นมา
ฟ้าวเฮ็ดแนวกินไว้ติ ไว้ถ้ามาขายเนี่ย
เมียขึ้นมาเออ เมียขึ้นมา4 ทุ่มก็มาเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งไล่จังนอนหลับ
จะเป็นเนาะ คนเฮานี่ ตะกี้ฉันไปค่ายกรีดคือกันฉันก็ตื่นแต่เช้าเด้ บัดนี้ได้ย้ายมานี่ไคแน่ไปพุ่น4 ปีพี่น้องย้ายมานี่ได้2 ปีละ <coughs> ตะกี้บ่ได้มาคุยนำหมู่ดอก
อืม
ไปหาลี่นอนคือกัน
อืม
มันขับรถไกลมันเมื่อย <coughs> กินแต่กาแฟแล้วก็บ่ไหวได้80 โลเนาะไปสกลเนาะแม่
นะ
ฮะ
เว้าบ่แม่นว่าอันแม่นี่ บ่ทางอื่นเขาขายแต่เช้า ตลาดใหญ่ขายแต่เช้าแม่ได้เฮ็ด10
แม่น
บาท บ่ได้
เออ
บ่ได้ให้หมู่กิน
<coughs> แม่นค่าบักพริกปลาแดกเฮาเด้
ค่าเจ้าของเฮ็ด
เออค่า
ค่าแก๊สค่า
แม่น โอ้ยใส่แก๊สอยู่บ่บ่มีฟืนมีหยัง
ฟืนก็ใช้ถ่านก็ใช้ถ่านมันเบิด
หาเลาะบ้านเฮาบ่อึดดอก คันฉันว่างฉันก็สิไปหาอยู่ฟืน
เอาไว้เฮียนเต้าหมู ให้ลูกใส่บาตร
อืม
ก็ให้ อันกิน
อืม
ผู้ซื้อใส่บาตรก็มีอยู่แม่ใหญ่แม่หยังร้อน
เออ ฉันก็ซื้อไป <coughs> ฉันก็ซื้อไปหมกเรื่อยอยู่อยู่ดีมีแห้งก็สิซื้อไปหมกอีกอยู่ดอก
ซื้อนำประจำ
<coughs> ใส่หมูสามชั้นฟักฟักสีหลายๆเนาะแม่
อัน คันแม่มีหลายแม่สิเจียงมาให้อยู่ดอกมันบ่ทันละออกหลาย
มัน เออที่ตลาดเขาเจ้าขาย40 50 บาทเขาเขียนไว้
เอาใส่ยานางพร้อมบ่
บ่เฮาเอาไปอุเอา
โอ้
<coughs> เฮาไปอุใส่
เขาเจ้าใส่น้ำยานางพร้อมนี่ ชุดละ20อยู่บ้าน
<coughs> ฉันส่วนมากฉันนี่ซื้อที่มันเขียนมา
อืม
อัน50 บาทได้หลายอยู่แปะโลพุ่นน่ะแม่นั่นแล้วอยู่บ้านนั่นนาสีนวล
เออ เออแม่นอยู่
คันฉันสิมกไปวัดว่าฉัน
อืม
มีอันยานางอยู่ ฉันก็เอามายองเอา
นั่นล่ะ
ยองใส่น้ำแข็งๆนะแม่
เฮ็ดจั่งซี้แหมใส่แขนมัน
อืม
เรามีกะทิเราก็หยอดกะทิแซ่บ
อืม
เข้าใจบ่บ่มักบ่
อืมแล้วแต่คนมักเนาะ
เออแล้วแต่
ฉันใส่หมูมันหมูมันมัน
โอ้ใส่แต่หมูก็แล้วหมูก็แล้วอันนี้ก็ใส่แต่หมู
อืม มันหมูใส่มันนัว
จั่งสิมัน
ใส่กะทิมันวินฉันว่ามันแล้วแต่ผู้มักดอก
ลางคน ลางคนก็แซ่บ
แม่นความเจ้าอยู่แต่ว่าฉันนั่น
อืม บัดนี้หมกซื่อซื่อก็แซ่บแต่ว่าเรา
ใส่ข้าวเบื่อหน่อยๆใส่หลายมัน
เออ เราได้ใส่ย่านางนี่ข้นๆเฮ็ดปรุงมานี่เราก็หมกมันก็หอม
เอเละโพด อืม หอม
ใส่ที่นี่หอม
อืมแม่นอยู่
เว้าเพิ่นเว้าคือนางเว้าน่ะ
อืม
แม่บ่ได้ไปซื้อว่ามันค่ำ
ฉันนั่นฉันน่ะสูตรฉันนั่นฉันนั่นตำข่าอ่อนใส่หน่อยหนึงจ้ะ
จักแล้ว
มันเข้มข้นได้แม่
บ่เคยใส่ขาอ่อนจักเที่ย
อืมฉันมัก
ใส่แต่ตะไคร้
มันดับคาวใส่จังหน่อยฉันว่า
มันบ่เข้ากันแหมมัน
ฉัน ใส่ข่าอ่อนหน่อยหนึงฉันว่า มันแล้วแต่ผู้มักแม่ เว้าให้กันบ่ได้เรื่องนี้
แม่นอยู่ ของแท้กับบ่มัก
อืม เฮาเฮ็ดกินเองเฮาอยากเฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่มันสะอาด
เอาล่ะสิเว้าฟัง
อืม
ที่แรกก็เป็นโต่งล่ะสิ้นผืน
อืม
น้องยืมไปงานศพมันไปแต่งสิ้นให้กันบาด
อืม อืม
ไปเฮ็ดแนวก่อบาด
อืมเฮ็ดแนวเกาะตินี่
เออ
เออๆ
เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง
นั่นตัวมันดีตัวแม่
ขอโทษขอโทษ
มันบ่ดูดมันบ่หลุดตัว
บักจังว่านี่แต่กี้มันเป็นโต่งอยู่นี่
อืม ฉันก็มีอยู่
นั่นนั่น
เออ
นั่น
ดีๆๆมันจั่งบ่หลุดตัวบ่มันขี้มันจั่งบ่ขี้แอว
กี้ล่ะน้องก็เลยไปแต่งมันไปงานศพงานนั้นมันบ่มีสิ้น
อืม อันยายก็ให้ฉันสองตรง
อืม
บุญบาปเราเฮ็ดงานเราก็ซื้อไว้แม่ฉันน่ะ
อืม
ฉันก็ได้ใส่ย้อนเลาแล้วฉันผืนงามๆฉันบ่เอามาใส่เสียดายของเรา
อืม นั่นแต่หลายอย่างว่า
ว้าย
นุ่งโลดเจ้าว่า
แต่กี้ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ตัดใส่
ค่าตาตู้
ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ตัดใส่ใส่แต่กางเกง
สิ้นนั่นเอาให้ตู้นุ่งบ่เจ้าว่า
อืม ผ้าไหมก็พอมีอยู่หาซอกเอาแต่ผืนขี้ร้ายมาใส่ผืนงามๆเอาให้เอื้อยหมดแล้ว
เออ อืม
เอาแต่ผืนมีตำหนิเจ้าของหั่น
เพิ่นรอดเด้อตรง
ยายละป่วยหลายปีพ.ศ. 62แล้วว่าเลยสิบ่ยังตอนยังบ่ฟอกไตว้ายมันเมื่อยแต่เดะบ่ได้นอนหมดคืน
อ้าเป็นกำไรแขน
ได้ปั่นกันแล้วว่าแบ่งกัน ปั่นกัน กำไลแขนนั่นญาติธรรมเอื้อย
อืม
เขาปฏิบัติธรรมอยู่อั่นอิหยังก่อนล่ะ
บ่ได้ใส่รองเท้าซ้ำลืม
เดี๋ยว วัดสังฆทานเพิ่นอยู่เชียงใหม่เพิ่นอยู่อั่นกรุงเทพนนทบุรี
อืม
อันแต่ว่าบ้านเพิ่นอยู่อุดรแต่กี้ไปพักอยู่นำกันแต่ฉันจบใหม่ๆเพิ่นไปอยู่นำเอื้อยอยู่หน้าบางกรวยไฟฟ้าพระราม7 เลยสนิทกันแล้วเป็นหมู่กันกับเอื้อยเขาไปปฏิบัติธรรมเราบ่มีผัวเรามีแต่ลูก
อืม
เราก็ไปปฏิบัตินำหมู่ไปฮอดอินเดียเราซื้อมาฝาก 3-4 ชุดพุ่นนี่
อืม
ค่ะอันชุดหนึ่งหันมันมีอยู่20อัน
โอ้ อืม
ใส่บ่หลายอัน ของประเทศอินเดีย
ชุด ชุดชิ้นนั้น จังสิแม่ตัด
ฉันมักเครื่องประดับ
ใส่บ่ได้ มันตุดมันใหญ่
ฉันนั่นนะใส่เครื่องประดับแต่เป็นเด็กน้อยแต่อยู่ม.1แม่ฉันน่ะมักซื้อเครื่องประดับไปเฮ็ดงานน่ะ
อืม
บัดนี้ซักผ้ารับจ้าง
อืม
แต่ป.6 แต่ป.5
อืม
พุ่นล่ะซอยแม่ เราเก็บเงินให้เจ้าละ250เลยได้ซื้อใส่ทอง อัน2สลึงตะกี้มันตอนพ.ศ. 33มันนั่นบาทละ 7,000 อันซื้อเครื่อง50ตังค์ค่ะมัน 3,500 ฉันจำได้เท่าปานนี้ม.2 ม.1 สิขึ้นม.2 ปิดเทอมแม่พาไปซื้อร้านอลงกรณ์
อืม
ได้ใส่สร้อยพี่น้อง <laughs> จังว่ามักเครื่องประดับเหตุการณ์เฮ็ดงานมาได้ก็มักซื้อ มันได้ยามโตมันเลยเคยใส่ ซั่นดอก มันเป็นจั่งซั้นแม่ฉันน่ะ
ที่นาฬิกาก็มักใส่อยู่พอใส่
ตายสิใส่ถ่านก็ใส่บ่ได้ล่ะมันแอละแน่ก็เลยบ่ได้ใส่ 2-3 เดือนพุ่นกองกันอยู่ ให้เขาใส่ถ่านให้มันหมดสภาพ <laughs> ตะกี้ก็ได้ใส่นาฬิกาแต่อยู่ม.1
อัน ตะกี้
อ้ายเฮ็ดงานจันทบุรีลาโดเด้ เราเฮ็ดงานเราได้เงินหลายเราอยู่บ่อกุ้ง เราจบปวส.มาเขาจองโตไปอยู่บ่อกุ้งพู้นน่ะ
อืม
ว้ายได้เงินดี เงินเดือนสมัยตะกี้แต่ฉันเป็นอยู่ม.1 เนาะพ.ศ. 32อ้ายจบปวส.ล่ะ
อืม
เราซื้อลาโดให้ เรือนงามงามเอาเก็บไว้จ้าแพงไว้ซะโดดเหี่ยไปใส่บุเดี๋ยวนี้ ยังเก็บไว้อยู่เด้หน้าปัดดำมันมีคือเพชรนี่3จุดลาโด อย่างดี
น้ำหอมบ่เอาก็ไม่เยอะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มันคลายเครียดได้เห็นกำไรยามเราว่างๆเหงาๆเราก็ไปเบิ่ง
ตั้งแต่ อายุ ปี47 48 นะ
อืม เออ เออ
พอมันก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เป็นคณะกองยาวเลย
อืมสมัยแต่กี้หั่น
ตะกี้บ้าน
แต่กี้เลาเฮ็ดงานอยู่ไสฮึ
พอยัง
อือ
อยู่เฮียน
บ่
เพิ่นก็เป็น ผู้ช่วย
อืมอืม
ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อปพลเป็นหมดอสม.นี่ก็เป็นหมดซุอย่าง
เรา เบิ่งเลาแหน่นั่นเพิ่นหน่วยก้านเลาเนาะแม่นบ่ หน่วยก้านเลาดีเดะ
ดีก็เด็กน้อยได้ติดจ้ะ
อื
ลูกหลานนี่
ม อืม
อันนี้บริวารเพิ่นหลาย
อืมเจ้าอยู่บ้านใดเกาะ
ท่าศิลา
อืมส่องดาวติ ตำบลบ่
ตำบลท่าศิลา
ห่างจากอันส่องดาวจักโล
หน่อย20 โลมาทางพุ่น
ป๊า ดโธ่บัดนี้จากบ้านเจ้ามาสว่างจักโล
30
โอ
ไกลอ้ยู่
อืมอยู่ระหว่างกลางเนาะ
อืม บัดนี้
เออ
พ่อแม่ก็เป็นอัน
เจ้าเด้ซั้น
หางเครื่องได้บัดนี้อันสมมุติว่าฟังแต่คราวแต่กี้
ผู้ใด
แม่นี่ก็เป็นอันพญากองยาวไปแห่
โอ้เจ้าก็เลยเป็นนางรำ
ไปแห่นั่นแห่นี่ก็ไปแห่นำกัน
อืม สมัยฉันเป็นเด็กน้อยมี ยามช่วงแต่กี้ป อยู่ ป.3 9 ปี
อืม
ยามหนาวเพิ่นสิซ้อมแล้วเดะตึมตึมตึมอยู่
อืม
กลองยาว
บัดยามเขาแห่บั้งไฟก็
อืม
ไปแห่บั้งไฟก็เบิด
ยามเดือนหงายเออ
ครอบครัว แม่ก็มักไปทางนั้นแม่ก็ม่วนม่วน
อืมว้ายแถวอัน ของพระอาจารย์มันเนาะอาจารย์ฝันอาจารย์หลวงปู่วันเนาะ แม่นบ่
เออหลวงปู่บ้าน
อืมหลวงปู่วันสมัยแต่กี้พ่อฉันนั่นแต่เพิ่นเฮ็ดกุฏิแต่เพิ่นมาสร้างวัดใหม่ๆแต่ฉันยังบ่เกิดพู้นพ.ศ.
อืม
12หรือ13 14 15เดี๋ยว
จังว่าเว้า
พ่อฉันขับรถกรมทางหลวงแก่ไม้ไปขึ้นภูให้เพิ่น
อืม
สมัยแต่กี้ ฉันยังได้เหรียญเท่าปานนี้ต่อจากพ่อฉันน่ะแต่สมัยใดพู้นน่ะยังอยู่นำฉันอยู่
อืม
เพิ่นเอาให้พ่อฉันบัดนี้ อัน เพิ่นบอกเลขพ่อฉันก็บ่ซื้อ
อืม
อันเพิ่นเว้าเรื่องขนาดไม้ พ่อฉันก็เซยบ่ซื้อจนเลขออกจั่งรู้ว่าเพิ่นบอกเลขอยู่ คนเที่ยวแก่ไม้ขึ้นไปพู้นน่ะขึ้นภูไปพู้น พระอาจารย์วันน่ะสาธุว่าแล้วก็ได้ แต่ว่าได้เหรียญของเพิ่นตั้งหลายเหรียญแต่สมัยใดพู้นเก็บไว้เท่าปานนี้เทิงเอาให้อ้ายเจ้าของเจ้าของก็เก็บไว้ได้กับมือเพิ่นพร้อม พ่อฉันน่ะ ที่มันเป็นแบบเหน็บแหมไผเห็นไผก็รู้เดะ
อืม
แบบเหน็บกระเป๋าหั้นแหมเพิ่นให้พ่อฉันน่ะยังมีอยู่เท่าปานนี้ มันเก็บไปใส่ก่อนละเนาะนี่เนาะ สิได้ไปนี่อยู่
อืม
ว่ามันหลงหม่องแล้วบ่ บ่หลงดอกมันอยู่นำเจ้าของอยู่ เพิ่นต้องรักษาไว้นี่ล่ะเนาะ เพิ่นเป็นอันนี้เด้เนาะแต่ว่าบ่แม่ แต่ว่าเมืองคนอีสานเฮามีแต่
ว่า
คนดีๆนี่
<clears throat> ตั้งแต่หลวงปู่มั่นตาย แม่เป็นแม่
มรณะ
แม่ แม่เป็นแม่ลูกอ่อนลูกได้เดือนเดียวได้มานำพระเจ้า
ว้ายงานใหญ่งานโตแล้ว
เดี๋ยวมันได้
กรมทางหลวงก็ไปซอย ลูกศิษย์ลูกหา
ตาสว่างได้จักปีละ
เดี๋ยวนี้บ่
อืม
เต็มบางมีนานี่50อายุ50ล่ะ
โอ้พร้อมกันได้เดือนตัวกับลูกยัง
เกิดพ.ศ. 19พี่น้องเอ้ยสาวสว่าง
ว่า อีเดือน18
เกิดอยู่สว่างแดนดินเนี่ยโรงพยาบาลนี่ล่ะ
อืม อันนี้ปานนี้เจ้า
โรงพยาบาลสว่างแดนดิน ลูกหลานก็อยู่นี่ล่ะเที่ยวมาตึกอยู่สมัยเป็นเด็กน้อยมาเบิ่งหลาน
อืม
หลานเกิดพ.ศ. 34
อืม
ปิดเทอมพอดีเดือนมีนา ได้มาหับเอาหลานอยู่นี่อยู่ตึกเขาสิเฮ็ดอันฟอกไตนั่นน่ะตะกี้เอ้ยไผเพิ่นอยู่ห้องพิเศษแล้วเป็นครูเนาะ สมัยตะกี้แล้วบรรจุแต่ฉันอยู่แต่พ.ศ. 29พุ่น อุ้ยเรื่องราวในชีวิต <laughs> เว้าสู่เจ้าของฟังพี่น้อง แต่สั่นมันจะเป็นอัลไซเมอร์เนาะ
อืม
มันต้องรื้อฟื้นความคิดเด้เนาะแม่เนาะ ซักผ้ารับจ้าง ส่งลูกเรียนแม่ฉันน่ะเงินเดือนบ่พอใช้ดอก พ่อก็เฮ็ดงานสาธุ ลูกม่วนอ้ายฉัน4คนนี่ ไปเรียนหมด ใช้แต่เงิน ซักผ้ารับจ้างเทื่อละ20เจ้าพู้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่สำบายเดะสมัยเป็นเด็กน้อยเฮ็ดแต่เวียก <laughs> เอ้าพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ อันใดก็ได้ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ อันพอหายเหงาพี่น้องกินกาแฟก็บ่อยู่เด้มันต้องได้นั่งเว้าแหน่ลางเทื่อก็ได้เนาะแม่ แม่นบ่
อืม อืม
ว้ายมันอยากนอนนี่แหล้วมันจะต้องเว้าอยู่จั่งซี้ตลอดเด้ ง่วงนอนต้องเว้า <laughs> หมู่เขาหลับหมดแล้วบัดนี้แม่ติน แม่ติน
อืม
ว้ายคือว่าไปรับได้แท้แล้วพี่น้องคุยกันอยู่แวบๆอยู่ โอ้ยเอารับซะเจ้าก็ได้เจ้าตื่นแต่เช้าโพดหมกหน่อไม้ก็ขายหมดแล้ว บ่ให้เจ้าเว้าหยังดอกให้เจ้านอน ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม
เว้าแล้วเด้ เว้าหยังก็เว้านำแล้วเด้ เฮ็ดหยัง
หมดเรื่องสิเว้าพี่น้องมัน มื้อใดก็มาโซกันจั่งซี้ล่ะแต่ดึกแต่เช้า จั่งใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจนี่ล่ะ สุผู้สุคนพี่น้องคือกันหัวอกเดียวกันล่ะผู้ใดมาจั่งซี้หมดทั่วประเทศพี่น้องเข้าใจอยู่ มันก็ต้องเป็นไปจั่งซี้แหล้วเนาะแม่เนาะ วิทย์ไปนี่เจ้าก็สิได้นอนโรงบาลแม่นบ่มื้อนี้นั่นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง <laughs> มันเป็นวางไผวางมันเนาะพี่น้องเนาะการเจ็บไข้ได้ป่วย จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นดอกพี่น้องมันก็ต้องได้ติดตามกันมาจั่งซี้ล่ะนี่ ก็บ่ได้อันนี้ดอก ก็พอได้พูดได้คุยหายเหงาพี่น้องเอ้ยสาวสว่างคนอีสานก็ได้ ได้พูดได้จา กับพี่กับน้องเฮาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจั่งใดก็ได้เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้อง สาวสว่างคนอีสานกับยายนี่ล่ะ ยายประมูลจันทุม จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอามื้อนี้กะสวัสดีจ้า